วันนี้นะครับทางสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลครับได้เข้ายื่นหนังสือเพื่อขอบคุณประธานกสทช.ครับในการบรรจุวาระเร่งด่วนครับพิจารณาอนาคตทีวีดิจิทัลก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับการกำหนดแนวทางให้ชัดเจนภายในปีนี้ครับก่อนที่จะหมดสัมปทานในปี 2572 ครับ ตัวแทนสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลประเทศไทยนำโดยนายอดิศักดิ์ลิมปะรุ่งพัฒนกิจอุปนายกสมาคมเข้ายื่นหนังสือถึงศาสตราจารย์คลินิกสรณบุญใบชัยพฤกษ์ ประธานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.เพื่อแสดงความขอบคุณที่บรรจุวาระพิจารณาเรื่องเร่งด่วนเกี่ยวกับทีวีดิจิทัลเข้าสู่ที่ประชุมเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งมีวาระหารือถึงเรื่องวิธีการประมูลจำนวนช่องระบบโครงข่ายในอนาคตรวมถึงระบบ OTT Streaming ที่จะมีข้อเสนอ National Platform ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ทางนี้คาดหวังว่าภายในไตรมาส 3 หรือไตรมาส 4 ของปีนี้จะได้ทราบแนวทางชัดเจนว่าใบอนุญาตของทีวีดิจิทัลที่สิ้นสุดในเดือนเมษายนปี 2572 นั้นจะมีแนวทางแบบไหนเพื่อให้ผู้ประกอบการได้เตรียมตัวรวมไปถึงระบบโครงข่ายหรือ MUX ที่ให้บริการซึ่งใบอนุญาตก็จะหมดก่อนการให้บริการทีวีดิจิทัล 1 ปีครับเท่ากับว่าตอนนี้จะเหลือเวลาอยู่เพียง 3 ปีเท่านั้นครับ
ดูโมโนแม็กซ์แบบจุใจในราคาไม่ถึง 100 บาท ลูกค้า AIS ลูกค้า True dtac ดูได้ไม่อั้นเพียงเดือนละ 89 บาท โมโนแม็กซ์สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทย ครบทุกเรื่อง